ทรงหวังให้ช่วยกันทำความมั่นคงแก่พรหมจรรย์ จุนทะ เพราะเหตุนั้น เธอพึงปฏิบัติในกรณีนี้ว่า ธรรมเหล่าใดอันเราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ในธรรมเหล่านั้น อันเธอทั้งหลายทุกคนพึงประชุมกัน มั่วสุมกัน แล้วพึงสังคายนา ซึ่งอัฏฐะโดยอัฏฐะ ซึ่งพยัญชนะโดยพยัญชนะ พึงประพฤติกระทำให้วิเศษ โดยประการที่พรหมจรรย์นี้จักดำรงอยู่นาน จักตั้งอยู่ตลอดกาลยาวนาน พรหมจรรย์นั้นแหละจักเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จุนทะ ธรรมทั้งหลายอันเราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง เหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่า ข้อนี้ได้แก่ธรรมเหล่านี้คือ สติปัฏฐานทั้งหลายสี่ สัมมัปปธานทั้งหลายสี่ อิทธิบาททั้งหลายสี่ อินทรีย์ทั้งหลายห้า พละทั้งหลายห้า สัมโพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ด อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จุนทะ ธรรมเหล่านี้แล เป็นธรรมอันเราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง อันเธอทั้งหลายทุกคนเทียว พึงประชุมกัน มั่วสุมกัน แล้วพึงสังคายนา ซึ่งอัฏฐะโดยอัฏฐะ ซึ่งพยัญชนะโดยพยัญชนะ พึงประพฤติกระทำให้วิเศษ โดยประการที่พรหมจรรย์นี้จักดำรงอยู่ยืนนาน จักตั้งอยู่ตลอดกาลยาวนาน พรหมจรรย์นั้นแหละ จักเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย